สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการสองกำลังสื่อทุกวันศุกร์ 13:30 น.ค่ะ พร้อมกับเรื่องราวของเยาวชน 2 กลุ่ม ที่พยายามบอกเล่าเรื่องราวสำคัญในชุมชนผ่านการทำสื่อต่างๆนะคะ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง 2 พื้นที่แม้จะต่างที่ต่างถิ่นกัน แต่เรื่องราวที่เชื่อมร้อยก็ทำให้เราได้เห็นแง่มุมความเหมือนต่างของสังคม ผ่านมุมมองที่น่าสนใจของน้องๆ ซึ่งไม่อาจมองข้ามค่ะ และถ้าหากการสื่อสารคือสะพานแห่งการสร้างความเข้าใจแล้ว น้องๆที่ลุกขึ้นมาบอกเล่าเรื่องราวของตนเองในวันนี้ ก็คือกำลังสำคัญของสังคมในอนาคตค่ะสองกำลังสื่อวันนี้จะชวนคุณผู้ชมไปทำความรู้จักน้องๆสองกลุ่ม พวกเขาหลงไหลในพลังของละครเร่ และได้นำเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง จากท้องไร่ในที่ราบสูงอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา และจากชายหาดบ้านสวนกงอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา มาผนวกกับทักษะทางการแสดง เพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการกระตุ้นเตือนคนในชุมชนค่ะ ละครเร่เป็นสื่อที่มีพลังในการเข้าถึงคนในชุมชนได้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะนักแสดงจะเร่เข้าไปสะท้อนเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชุมชน ซึ่งเกี่ยวข้องกับเนื้อหานั้นๆโดยตรง เมื่อวิถีเกษตรกรรมในชุมชนถูกคุกคามด้วยการใช้สารเคมีที่เชื่อว่าจะให้ผลผลิตที่คุ้มค่า แต่สารเคมีเหล่านั้นกลับบั่นทอนสุขภาพและเพิ่มต้นทุน ลูกหลานชาวไร่จึงหยิบใช้ละครเร่เป็นเครื่องมือสื่อสารเพื่อกระตุ้นเตือนถึงพิษภัยเหล่านี้ ที่นี่เป็นสำนักงานของน้องๆกลุ่มตะขบป่าค่ะ ซึ่งอยู่ในอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา น้องๆกลุ่มนี้สนใจเหมือนกันที่จะสร้างสรรค์สื่อของตนเองด้วยการทำละครที่มีชีวิตค่ะ
สิงหา 41ก่อเกิดกลุ่มตะขบป่าขึ้นมา จุดหนึ่งทำไมถึงรวมกลุ่มเยาวชนขึ้นมาทำงานในเรื่องของประเด็นสังคมเนี่ยคิดว่าเด็กเยาวชนเนี่ยเขามีศักยภาพที่จะสื่อสารไป หากันและกันได้ เพียงแค่เขามีภาวะพอ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่า เด็กๆสามารถที่จะคิดเป็นแล้วสามารถที่จะมองเห็นปัญหาของเขาเองของคนในชุมชนเองเนี่ยคิดว่ามันสำคัญ เพราะว่าถ้าเขาไม่พูดแล้วใครจะพูดแทนเขา
น้องๆ กลุ่มเยาวชนตะขบป่า และคนในชุมชนที่นี่คุ้นเคยกับการทำงานในไร่เป็นอย่างดีค่ะ เพื่อให้ได้ผลผลิตที่มากพอในแต่ละปี การใช้ปุ๋ยและสารเคมีจึงเป็นอีกทางเลือกที่มาพร้อมกับความเสี่ยงของคนในชุมชน
ก็รับจ้างทั่วไป นี่แหละเขาไร่เขาสวนนี่แหละ <laughs> ทำแบบใครทำจ้างไปทำอะไรก็ตรงก็ต่างทำหมด ขอให้ได้เป็นเงินเถอะนะ <laughs> ใส่ปุ๋ยฉีดยา
เอาทุกอย่าง
เอาทุกอย่างแหละ
พอมาได้กิโลละบาท
ไม่ใส่ก็ไม่ได้ดอกไม่ได้เลยแหละ เหมือนมันแต่ก่อนว่าไอ้ดินนี่ไม่ใส่ปุ๋ยมันก็ยังได้ใช่ไหมแล้วนี่ไม่ได้เลย
ไม่ได้หรอก
ได้กับส่วนน้อย แบบ โอ้ย ครึ่งต่อครึ่งเดี๋ยวไปไม่ได้น่ะว่าถ้าไม่ใส่ปุ๋ยน่ะ
แม้ความเสี่ยงที่ประสบพบเจอในแต่ละวันจากการใช้สารเคมีจะยังไม่ส่งผลต่อสุขภาพของทุกคนในทันที แต่หากไม่มีการสร้างความเข้าใจถึงภัยเงียบที่กำลังก่อตัวขึ้น เชื่อว่าไม่ช้าสิ่งเหล่านี้จะส่งผลระยะยาวต่อคนในชุมชนค่ะ ภารกิจการสื่อสารถึงพิษภัยของมัจจุราชที่มองไม่เห็นตัวนี้จึงเกิดขึ้น ผ่านศิลปะการทำละครเร่ค่ะ
เรารับรู้แล้วก็ได้สัมผัสประเด็นนี้มานานก่อนที่คิดจะทำละครเพราะว่าเราคลุกคลีเราอยู่กับพ่อกับแม่กับญาติพี่น้องในชุมชนเนี่ย และทีนี้เรารู้สึกว่า มันน่าเป็นห่วงอยากจะสื่อสารก็เลย คิดที่จะทำละครเพื่อที่จะสื่อสารประเด็น สารเคมีเนี่ย
พี่เนี่ยไปได้ของวิเศษมาจากเมืองไกล ฉีดแป๊บเดียวเห็นผล
ไปเอาอะไรมาเล่นอีกล่ะพี่
ไม่เชื่อน้องโรสดูนะ
ในละครเนี่ยฉากของรจนากับของเงาะเนี่ยก็คือรจนาก็คือชาวบ้านต้องดำรงชีวิตต้องทำมาหากินต้องใช้เงิน ต้องการผลผลิต ทีเนี้ย เปรียบเงาะเป็นคนที่นำสารเคมีเข้ามา รจนาก็อยากจะได้ สารเคมีหรือเครื่องอำนวยความสะดวกที่มันจะสบายขึ้น แล้วก็จะคุยไปถึงว่ามันมีอะไรที่มันแรงกว่านี้ไหมที่มันได้ผลดีกว่านี้อันนี้คือสิ่งที่ชาวบ้านเขาคุยกันตลอด เราก็หยิบมาใส่ในละคร
ฟังจากเรื่องเล่าแล้ว ชักเป็นห่วงรจนาแล้วสิคะ เพราะของวิเศษที่เจ้าง้อหามาให้นั้น เป็นสารเคมีต่างๆ ที่จะเอามาใช้ในการทำไร่ แล้วรจนาจะเป็นอย่างไร เราไปชวนคนในชุมชนมาเอาใจช่วยกันดีกว่าค่ะ
นี่มาอยู่กระท่อมปลายนา โอ้ยดูแล้วจะทำไรทำนาเป็นไหมล่ะ พี่เงาะ มาช่วยรถทำงานหน่อยสิ เนี่ยถากถางทั้งวันทั้งชาติแล้วเนี่ยเหนื่อยก็เหนื่อยไม่รู้ปีนี้ชาตินี้ก็จะเสร็จไหมเนี่ย
ไม่ต้องถางแล้วพี่เนี่ยไปได้ของพิเศษมา เราจะสบายกันไปทั้งชาติเลย ถ้าไม่เชื่อดู
นี่เงาะเอาอะไรมาเนี่ยเจ้าคะนี่ ดูสิไม่ต้องถากไม่ต้องถางแล้วชาตินี้ พี่ขออีกเถอะขออีกเถอะพี่เอาให้สบายทั้งชาติชาตินี้ไม่ต้องทำมาหากินเลยพี่
น้องโรส น้องโรส จะเอาอีกนะมันได้เราสบายนะมันจริงแต่ว่า มันต้องมีต้นทุนนะน้องโรส เรา
พี่เอาก็เอาเพื่อความสบายของเรา แต่มันต้องดีแน่นะพี่
มันดีแน่ 100%
โอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่เงาะช่วยด้วยทำไมรู้สึกว่าปวดหัวหน้ามืด
ข้ารู้แล้วอีนางรจนา ว่าแกเนี่ยเป็นอะไรตาย เจ้าเนี่ยได้รับผลกระทบจากของวิเศษที่ผัวเจ้าเนี่ยเอามา
ใครๆก็ใช้กันเนี่ย ถ้ามัน เป็นสาเหตุการตายก็ตายหาตายเหี่ยวกันหมดบ้านแล้วแต่ก็
ถ้าเจ้ายังยืนยันเช่นนั้นอยู่ สวน ย้อนกลับไป
พุทธเจ้าค่ะ จะดูอ้อยบ้านเราแล้วพี่ มันจะไม่เป็นโรคหัวงอกหัวขาวตายหาตายเหี่ยวแล้วพี่
น้องโรสจะกังวลใจไปทำไมเล่า
จะไม่ให้กังวลได้ยังไงแล้วพี่ของเขางามยังจะได้เงินหมื่นเงินแสนแล้วดูของเราที่มันจะปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นแล้วพี่
ไม่ต้องกังวลใจ ลืมไปแล้วเหรอว่าพี่มียาดี
มันเขียวได้ทันใจจริงๆพี่ ลองหน่อยนะพี่
ไม่ได้น้องโรสไม่ได้ ทิ้งไปเดี๋ยวนี้
พี่เงาะก็อยากจะชิมดูเผื่อมันหวานจะได้ขายได้ราคาดีไงล่ะพี่
เราจะมาชิมได้ยังไงล่ะของที่เรามาตรงนี้เราต้องเอาไปขายให้หมด
พี่เงาะอะไรเนี่ยไม่เห็นจะรู้เรื่องเลยเนี่ย
ไอ้ยาดีของพี่เนี่ยมันสารพิษทั้งนั้น จะไปกินเข้าไปได้ยังไง
นี่ของของเราปลูกกับมือเลยนะพี่
ของของเราแต่เรากินไม่ได้ถ้าอยากได้อะไรเนี่ยบอกพี่พี่จะไปหาซื้อที่ตลาดมาให้
โอ้ยพี่เงาะเห็ดโคนก็ซื้อมากินโอ้ยก็หาได้เต็มบ้านเต็มเมือง อันนี้อะไร เนี่ยคะน้าเนี่ยเราไม่ได้ปลูกนี่ซื้อนี่มากิน เอาพี่
ตรงนี้แหละท่านยม ที่บันทึกกรรมเนี่ยบอกเอาไว้อย่างชัดเจน ว่านางรจนาเนี่ยสิ้นใจตาย
โอ้ ข้าเนี่ยว่าแล้ว เป็นเพราะว่าเจ้า ใช่ สารพิษใช่ของวิเศษกับผัวเจ้า เจ้าก็เลยได้รับสารพิษเอ้ย แล้วก็ที่สำคัญคือเจ้ากินผลไม้รากไม้ของตัวเอง
ท่านยมบาลเจ้าคะ รถไม่ได้กินของตัวเองนะเจ้าคะ ก็ไปซื้อมากินที่ตลาดเจ้าค่ะ
เฮ้ย ตัวดีเลยเจ้ารู้ไหม ไอ้ที่แกไปซื้อของใต้ตลาด เขาจะไม่ใส่คือแกนี่
ไม่รู้นี่ไม่เห็นเจ้าค่ะ
<laughs> ก็เพราะเหตุนี้ เจ้าถึง มีกรรมตายด้วยผลกรรมของเจ้า <laughs> วันเอามันไปลงนรกมาเดี๋ยวนี้
กราบเรียนท่านยมบาลโปรดเห็นความเป็นธรรมแก่ข้าน้อยด้วยเถิด ธรรมังมิบังเกิดดังปลาใส ข้าน่ะมีผัว มีลูกประดุจยาใจ หวังให้ได้เป็นใหญ่เป็นนายคน แต่หนี้สินที่มีเนี่ยก็ต้องผ่อน แต่ข้าวของรถลาอาภรณ์ยังต้องสน เจ็บปวดรวดร้าวก็ยอมทน ยอมอุทิศทนทำไปให้ลูกยา ไม่ว่าจะค่าเหล้า ค่าเรียน ก็เครียดหนัก แต่เพื่อสุดที่รักถึงหนักก็จะยอมหา แม้เจ็บปวดปวดร้าวกายา หวังวันหน้าจะมีที่สบายท่าน ขอให้ข้ากลับไปดูแลลูกดูแลผัวเถอะเจ้าค่ะ
คิดว่าถ้ากลุ่มอื่นๆลุกขึ้นมาทำแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นในสื่อแบบไหนก็แล้วแต่แล้วก็ถ้าเขาได้ลุกขึ้นไปสื่อสารอะไรบางอย่างกับชุมชนเนี้ยเขาก็จะได้แบบการมีส่วนร่วมในชุมชนนั้นจริงๆแล้วชาวบ้านก็จะได้รู้จักเขามากขึ้นแล้วก็เขาจะได้ทำมันเป็นการเปิดทางให้เขาได้ทำงานกับชุมชนในประเด็นที่เขาสนใจอยากทำในชุมชนนั้นๆด้วยค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นกับรจนานะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งการสื่อสารผ่านละครที่มีชีวิต ที่พยายามชี้ให้เห็นถึงพิษภัยของการสะสมสารเคมีในร่างกายค่ะ ขณะเดียวกันก็ทำให้เราได้เห็นถึงความจำเป็นของเกษตรกร ที่แม้พวกเขาจะรู้นะคะว่ามีอันตรายต่อชีวิต แต่กลับไม่ได้มีทางเลือกมากนัก สะท้อนภาพสถานการณ์ที่เกษตรกรหลายชุมชนในประเทศนี้กำลังเผชิญอยู่ค่ะ อีกด้านหนึ่งค่ะ เมื่อคลื่นลูกใหญ่จากภาครัฐ ที่มีชื่อว่าแผนพัฒนาภาคใต้กำลังซัดมาที่ชายหาดผืนสุดท้ายของสงขลา กลุ่มเยาวชนมะนาวหวาน จึงใช้ศิลปะการแสดงละครเร่ มาเป็นเครื่องมือในการพิทักษ์รักษาชายหาดของพวกเขาค่ะ
พวกเราเป็น กลุ่มมะนาวหวาน
มะนาวหวาน
เป็นกลุ่มเล็กๆที่ว่า ลุกขึ้นมาเพื่อที่จะ สื่อเป็นสื่อกลางในการ ช่วยเหลือชุมชน โดยการนำกระบวนการของละครมาใช้เกิดขึ้นได้เพราะว่า มีโครงการละครเพื่อการเปลี่ยนแปลงของ มะขามป้อม แล้วก็มาจัดที่10 ทีมภาคใต้ก็เลย คิดกันว่าเพื่อนๆมีเพื่อนๆอยู่ก็มารวมตัวกัน
หาดสมิราคือชายหาดที่น้องๆคุ้นชินและประทับใจนะคะ ตลอด 4 ปีที่คลุกคลีใกล้ชิด น้องๆได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของทะเลที่สงขลา พวกเขาอยากรู้ค่ะว่าชายหาดที่อื่นเป็นเช่นเดียวกันหรือเปล่า จนพวกเขาได้พบกับชายหาดบ้านสวนกง ที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลา ซึ่งอยู่ไม่ไกลกันนักค่ะ
มาสวนกงมาครั้งแรกมา มีพี่เขาคนหนึ่งชวนมาว่า ไปถ่ายรูปเล่นกันที่สวนกงเพราะเป็นชายหาดผืนสุดท้ายของสงขลาในใจคิดว่าคงจะเป็นแบบว่า เหมือนชายหาดชลาทัศน์ที่ว่า มีแค่นิดเดียวแต่ว่าพอมาถึงมาเห็นจริงๆมีชายหาดเป็น100 เมตรอะครับมันยังกำลังคิดในใจว่า มันมีอยู่อีกเหรอประมาณนี้ แต่ตรงนี้ต่อไปจะไม่ใช่ทะเลก็เลยคิดว่าทำไมอ่ะ เขาบอกตรงนี้กำลังจะสร้างเป็นท่าเรือน้ำลึก ก็คือสะอึกในใจรู้สึกว่า เสียดายชายหาดตรงนี้เพราะมัน สวยมาก
อุดมสมบูรณ์ด้วยเนาะ
แล้วก็ อุดมสมบูรณ์
ก็เลยรู้สึกว่าเราเพิ่งได้มาชื่นชม
แต่กำลังจะไปแล้ว
กับที่นี่แต่กลายเป็นว่า
อีกไม่นาน
อีกไม่นานที่นี่ก็จะเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นครับ
จะมี
ทิศทางการพัฒนาของจังหวัดสงขลาในขณะนี้ทางนโยบายของรัฐนะ กำหนดให้พัฒนาไปทิศทางของอุตสาหกรรมพลังงานและปิโตรเคมี ซึ่งภาษาชาวบ้านจะเข้าใจคือจะเป็นมาบตาพุด2โครงการที่ลงมาสวนกงก็คือมีท่าเรือน้ำลึก นะฮะมีรถไฟรางคู่ มีอุตสาหกรรมปิโตรเคมี ซึ่ง ถ้าโดยภาพรวมคือว่าถ้าลงที่นั่นก็คือว่า หาดก็จะหายไปทั้งอากาศทั้งน้ำก็จะเสียไป นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับสวนกง
เมื่อรู้ว่าชายหาดพื้นสุดท้ายของจังหวัดสงขลากำลังจะหายไป พร้อมกับแหล่งอาหารและการทำมาหากินของชาวประมงในพื้นที่ น้องๆกลุ่มมะนาวหวานก็ไม่เลือกที่จะอยู่เฉยๆค่ะ น้องๆเลือกที่จะนำทักษะการสื่อสารที่พวกเขาถนัดอยู่แล้ว มาสร้างสรรค์เป็นละครที่มีเนื้อหาสะท้อนปัญหาชุมชน เพื่อหวังจะได้เป็นปากเป็นเสียงแทนคนในพื้นที่ค่ะ
เราคุยกันได้ในละครเรื่องนี้จะให้เกิดอะไรขึ้นบ้าง
เริ่มเรื่องเป็นไง
แล้วสร้างเป็นภาพ เป็นภาพนี้เป็นจุดเริ่มต้น จุดขัดแย้ง
จุดจบ
ก็จุดคลี่คลายจุดจบของเรื่อง แล้วก็เมื่อได้เสร็จแล้วก็มาเป็นปลีกย่อยใส่รายละเอียด เพิ่มตัวละครแล้วก็เพิ่มสถานการณ์
เพิ่มบท พูด
เพิ่มบทสนทนาให้มีเรียกว่ามีเหตุผลโดยอิงจาก ปัญหาชุมชนและสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆ
เอาข้อมูลที่ไปเก็บมาใส่ในละคร
เราเริ่มซ้อมแล้วก็ปรับแก้กว่าที่จะได้มาเป็นละครเรื่องครูย้อยนี้เราก็ปรับแก้กันหลายครั้ง
ใช่อันไหนที่ไม่สำคัญอะไรก็ตัดออกอันไหนที่น่าจะใส่เพิ่มอีกก็ เพิ่มให้มันเข้มข้นให้มันละเอียดมากยิ่งขึ้น
พอสุดท้าย
ครับแล้วก็สุดท้ายก็ได้เป็นละครครูย้อยอย่างเสร็จสมบูรณ์
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องประวัติศาสตร์ของสงขลา
ประวัติศาสตร์สงขลา
เอ้าคุณจะถามว่าแหล่งสำคัญน่ะมีอะไรบ้าง
แหล่งสำคัญ
แหล่งสำคัญอ๋อที่บ้านมีคอกหมู มีเล้าเป็ดมีเล้าไก่
ไม่บ้านหนูนะมีลานใหญ่ๆมีเหล็กเต็มไปหมดเลยแล้วพอกลางคืนนะก็เปิดไฟสวยเหมือนงานวัดเลยแล้วมันจะมีท่อเป็นพวยขึ้นมามีไฟออกมาด้วยนะแล้วก็มีควันเต็มมีไฟ
นั้นเขาเรียกว่าโรงแยกก๊าซ
โรงแยกก๊าซบ้านเรามีโรงแยกก๊าซแน่
ครูครับครูครับ
อ้าวว่าสันล่ะ
บ้านผมมีไอ้ที่เป็นปล้องสูงสูงเป็นปล้องสูงสูง
ไอ้นั้นอ่ะเขาเรียกว่าโรงไฟฟ้า
โรงไฟฟ้าโรงแยกก๊าซโรงไฟฟ้าเท่จังเลย
แยก
ก๊าซ
บ้านเธอล่ะมิน
บ้านเธอ
บ้านเธอล่ะมีอะไร
โรงแยกก๊าซ
เรามีโรงไฟฟ้า
บ้านนี้มีอะไรนะ บ้านครูล่ะคะบ้านครูอยากรู้ไหมบ้านครูมีอะไร
บ้านครูบ้านครูครูบอกมั้งเลยบ้านครูมีอะไร
บ้านครูนะ เดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟัง บ้านครูน่ะมี
ไอ้ยาย ไอ้ยาย
ครับพ่อ
วันนี้เนี่ยแกครบ10 ปีแล้ว10 ขวบพ่อจะพาเธอเนี่ยไปออกทะเลไปนั่งหัวเรือลูกไปนั่งหัวเรือ
ไหนอ่ะ
ตรงนั้นเลยนั่งเลย เดี๋ยวพ่อสตาร์ทเรือก่อนนะ รีบตึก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 เอาไปย้ายไปลูกเห็นตรงนั้นไหมเห็นไหม ที่น้ำสีฟ้าฟ้าคลามคลามตรงนั้นน่ะเป็นแหล่งอุดมสมบูรณ์ของปลา ปลาอยู่ปูอยู่ปลาหมึกอยู่กุ้งอยู่หอยอยู่เต็มไปหมดเลย อีแม่ไปพ่อเดี๋ยวพ่อจะทอดแหแล้วนะ นั่นแหละ
ปลาอินทรี
ปลาอินทรีลูกปลาอินทรี
ทำไงพ่อ
เอาไปทอดอร่อยแบบนี้เลย
ปลาอินทรีทอดใช่ไหมพ่อ
ใช่แล้วเอาไปทอดอร่อยแบบนี้เลย
วันเกิดพ่อปล่อยนะ
อ้าวปล่อย
โอ้ย
อะไรลูก
กุ้งทะเลพ่อ
กุ้งทะเลกุ้งทะเลเอาไปต้มยำให้แม่มึงต้มยำวันนี้ลูก
ต้มยำใช่ไหมพ่อ
ต้มยำเลย
วันเกิดพ่อ
วันเกิด
ปล่อยนะพ่อนะ
ปล่อย bye bye กุ้งด้วย โอ้ยตาย
พ่อ
อะไรลูกอะไร
ปลาซิวปลาซิว
ปลาซิวปล่อยเลยลูกปล่อยปล่อยตัวเล็กอยู่มาก
ไว้ต้มยำนะพ่อนะ
ต้มยำปลาซิว ตายต้มยำปลาซิวเอาไปกลับบ้านกลับบ้านให้แม่มึงต้มยำปลาซิวให้กิน
ต้มยำ
ไป
ย้อย ไอ้ย้อย
ครับแม่
ปลาตะกร้ามาไปลูกไปปลาแห้งเนี่ยนะลูกนะมันได้มาจากในทะเลแล้วแม่ก็เดี๋ยวเอาไปขายในตลาดแล้วก็ส่งเป็นค่าเทอมแกนั่นแหละ พ่อเอ้ยพ่อ ดูนะดูนิสัยนะพ่อเป็นอะไรฮะฉันเรียกตั้งนานแล้วไม่ได้ยิน
วันนี้ท่านผู้ใหญ่บ้านเรียกพ่อไปประชุมผู้ใหญ่บ้านเนี่ยบอกว่าเขาจะมีการมาตั้งโรงไฟฟ้าอยู่ตั้ง
ไหนพ่อตั้งไหน
ตั้งที่บ้านเรานี่แหละแม่มึงเอ้ย
ตั้งที่บ้านบ้านที่ฉันอยู่ แล้วพ่อพูดว่าไง
พ่อก็ไม่รู้จะคิดยังไงก็เครียดมากกลุ้มใจมากๆเลยนี่แหละ
พี่ช่วยคิดสิเราจะทำยังไงนี่บ้านฉันทั้งหลังนะ
มา ผมคิดออกแล้ว เราต้องสู้
เปิดโรงงานไฟฟ้าแห่งใหม่ของเราสักทีนะคะ เอาละค่ะท่านตัดริบบิ้นเปิดงานเลยค่ะ
ป้าตึงตึงป้าตึงตึงป้าตึงตึงตึงป้าตึงตึง
ตัดค่ะตัดจริงๆแล้วค่ะท่าน
ตัดจริงๆแล้ว
ชอบจำไม่เผลอจริงเลย
ชึบ
ตัดค่ะ
สิ่งแวดล้อม
เย้ สิ่งแวดล้อมไม่ต้องห่วงเราควบคุมอย่างดีจัดการได้
ที่ดี
วิถีชุมชน
ไม่เป็นไรวิถีชุมชนยังคงอยู่ชาวบ้านยังได้หาปลาตามปกติ แผนพัฒนา
ภาคใต้
ในที่สุดก็เปิดจนได้
เปิดจนได้เราใช้เนื้อที่ทั้งหมดนะครับมากกว่า700ไร่ไม่ต้องห่วงชาวบ้านจะอยู่กันอย่างสุขสบาย
มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน
แผนพัฒนาภาคใต้ของเรานอกจากมีโรงไฟฟ้าเรายังมีโรงแยกก๊าซและต่อไปความเจริญจะเข้ามาเราจะมีรถรางไฟฟ้ารางคู่
ท่าเรือน้ำลึก
ท่าเรือน้ำลึกเย้ แม่ แม่เป็นไรอ่ะ
ตั้งแต่ที่พ่อแกตายไป แม่ก็ต้องขายเรือเพื่อส่งแกไปเรียน เนี่ยนะปลาในทะเลในคลองมันก็หมด แล้วแม่จะเอาตังค์ที่ไหนไปส่งแกเรียนล่ะย้อย
แม่ เราออกจากหมู่บ้านกันเถอะ เราไปอยู่ที่อื่นกันเถอะแม่
ไม่ แม่เกิดที่นี่ แม่รักที่นี่ และแม่ก็จะขอตายที่นี่ลูก
พอเราแสดงเสร็จเราได้ไปนั่งคุยก็มีชาวบ้านมีกะแกเดินมาบอกว่า แกบอกว่าแกเมื่อกี้แกดูไม่จบนะแล้วก็บอกว่าทำไมกะบอกว่าพอถึงตอนที่ว่าแม่กับลูกคุยกันนะครับแกบอกแกรู้สึกแน่นแล้วแก รู้สึกไม่ไหวแล้วแกก็เลยเดินออกมาแกบอกว่าแกไปร้องไห้แกบอกว่า มันแกบอกว่าเราสะท้อนออกมามันคือชีวิตของแกจริงๆที่แกบอกว่า วันนั้นแก เหมือนว่าแกหมดหนทางแล้วครับ
ละครเรื่องที่เล่าเมื่อคืนเนี่ย มันทำให้คน สงขลาที่เคยคิดว่าทิศทางการพัฒนาที่มีโรงแยกโรงไฟฟ้าแล้วจะเจริญนะฮะและจะใช้แก๊สถูก และจะใช้ไฟฟ้าถูกตอนนี้มันไม่ใช่แล้วมันกระทบหมดทั้งอากาศน้ำแสงแดดนะฮะที่ทำกินวิถีชีวิตชุมชนสุขภาพและถ้าจะมาอีกเนี่ย เราจะอยู่อย่างไร
จริงๆชุมชนนี้เขาก็ต่อสู้กันมาอยู่แล้วก่อนที่เราจะมีละครนี้เกิดขึ้นด้วยซ้ำแต่ว่า เราเป็นเหมือนตัวที่ให้กำลังใจชาวบ้าน เรารู้สึกว่าเราเหมือน เป็นคนที่พูดแทนชาวบ้านเนาะจากชาวบ้านที่เหมือนพูดไม่ได้ แต่เราเป็นสื่อเราที่สามารถจะพูดออกไปได้ ในนามของสื่อ
ศิลปะการแสดงละครเป็นสื่อที่มีความละเอียดอ่อนนะคะ สามารถสัมผัสหัวใจแล้วก็เข้าถึงอารมณ์ของคนดูได้แบบสดๆเลย อีกทั้งยังมีพลังในการกระตุ้นให้คนในชุมชน ลุกขึ้นมาร่วมกันหาทางออกของปัญหา โดยเฉพาะเมื่อประเด็นนั้นเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับวิถีชีวิตดั้งเดิมของพวกเขาเอง ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรจากที่ราบสูง หรือชาวประมงแห่งท้องทะเลและนี่ก็เป็นอีก2กำลังสำคัญ และ2ตัวอย่างของการสื่อสารเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในชุมชนค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ2กำลังสื่อในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถแลกเปลี่ยนเรื่องราวการสื่อสารในชุมชนมาได้ที่อีเมล mediaduo@thaipbs.or.th นะคะ หรือที่แฟนเพจรายการ2กำลังสื่อค่ะ แล้ววันศุกร์หน้า 13:30 น.เราจะกลับมาส่งต่อเรื่องราวที่เยาวชนแต่ละที่ให้ความสำคัญ และลุกขึ้นมาบอกเล่าเรื่องราวนั้นด้วยตัวของพวกเขาเอง วันนี้สวัสดีค่ะ